มาเจอกันอีกแล้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนมาดูเรื่องเตาน้ำมันที่จะใช้จุดเตาถ่านนะฮะต้องบอกก่อนว่าเตาน้ำมันที่ทำขึ้นมาในครั้งนี้ทำมาจากกระป๋องสี และก็ยังไม่ได้ทำท่อเติมน้ำมัน เพื่อใช้เติมน้ำมันแต่อย่างใดเป็นเตาทดลองนะฮะว่ากระป๋องสีเขาจะอยู่ตัวไหมเพราะว่ากระป๋องสีเขาเป็นเหล็กที่มีขนาดบางนะฮะคือทางผมเองยังไม่มั่นใจว่า เขาจะบิดจะงอจะบิดผิดรูปนี้ไปหรือเปล่าเมื่อโดนเปลวไฟร้อนๆแรงๆนะฮะก็เลยนำมาทดลองดูก่อนเลยยังไม่ได้ทำ ท่อเติมน้ำมันแต่อย่างใดนะฮะก็ใช้ลมแล้วก็ส่วนวิธีการเติมน้ำมันนะฮะ ก็จะใช้เหล็กสอดเข้าไปที่ปากกระป๋องแล้วก็เทน้ำมันลงไปนะฮะตามเหล็กที่เราสอดเข้าไปนั่นแหละฮะก็เป็นการทำเตาน้ำมันแบบใช้กระป๋องสีนะฮะใช้เลือกใช้วัสดุที่แบบหาง่าย และก็ประหยัดที่สุดนะฮะในการทำครั้งนี้นะฮะแต่ก็ยังไม่ ต้องขอบอกก่อนว่ายังไม่มีท่อเติมน้ำมันก็ถือว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีเพราะว่าเป็นการทดลองนำทางนั่นเองนะฮะ ส่วนเตาถ่านนะฮะ ถังอบถ่านนะฮะที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นถังอบถ่านรุ่นมินินะฮะขนาดผ่าศูนย์กลางประมาณ สี่สิบ เซนสูงประมาณ สี่สิบแปด เซนติเมตรนะฮะ เป็นถังกาวที่ใช้ทำไม้ปาเก้นะฮะพอดีอยู่หน้าไซต์งานมีก็เลยหยิบมาทำนะฮะ แล้วก็อีกอย่างมันก็จะไม่หนักมากนะฮะเหมาะเหมาะกับคนที่ กำลังน้อยนะฮะ เราทำงานแบบประหยัด แรงงานหน่อยก็ดีฮะจะได้ไม่เจ็บหลังปวดเอวนะฮะนะก็ยกง่ายสะดวกครับผมแต่การเผาถ่านก็จะเผาได้ครั้งละไม่เยอะตามขนาดของถังนั่นเองเผาได้ประมาณครั้งละ สองถึงสาม ถุงถ้าเราซื้อจากร้านค้าทั่วไปนะฮะก็จะถุงประมาณสี่สิบบาทถ้าผมมีเวลาว่างผมก็จะวิ่งออกมาเผาถ่านที่ต่างจังหวัดแบบนี้นะฮะนี่ผมวิ่งออกมาจากนนทบุรีมาที่สระบุรีนะครับทุกคนเป็นถังรุ่นมินินะฮะไม่ใช่รุ่นใหญ่สองร้อยลิตรนะถ้าใช้สองร้อยลิตรก็ได้เยอะพอสมควรครับผมตรงวันนี้นะฮะทางช่องของเรานะฮะนำสาระดีๆมาฝากทุกๆคนนะฮะด้วยการทำเตาน้ำมันด้วยกระป๋องสีและก็ใช้งานได้จริงๆอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะฮะนำสาระดีๆมาฝากทุกๆคนถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ